มาต่อกันที่เรื่องของความเดือดร้อนแบบนี้เงินเนี่ยมันต้องใช้
อ่าแน่นอนค่ะ
คุณเคยเข้าโรงรับจำนำไหม
เคยเข้าไปทำข่าว
ผมเนี่ยผมเนี่ยเคยเข้าไปจริงๆเลยเข้าเอาเรียนจบ
ค่ะ
อยากจะเรียนไปสอบใบผู้ประกาศเอากล้องตัวหนึ่งเนี่ย ไปจำนำเพื่อเอาเงินไปเรียนตอนนั้น
ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ในตอนนั้นเนี่ยคุณเข้าไปคุณได้เงินออกมาแต่ตอนนี้เนี่ยยากแล้วค่ะเพราะว่าโรงรับจำนำเองก็โดนก็โดนน้ำท่วมเหมือนกัน
ต้องพายเรือไปหรือเปล่า บางโรงรับจำนำก็ปิดนะครับแต่มีที่หนึ่งมีหลายที่ที่อยุธยานะครับเขารับจำนำอยู่ก็ช่วยเหลือประชาชนได้ส่วนหนึ่งเลยเราไปดูกันครับ
ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่รู้กันนะคะว่าอยุธยานั้นเดือดร้อนกับอุทกภัยมากมายเหลือเกินนะคะโดยขณะนี้ค่ะที่เกาะเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นน้ำเริ่มลดลงเรื่อยๆแล้วทางจังหวัดก็กำลังเร่งกู้เกาะเมืองแต่อุทกภัยที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะประชาชนได้รับความลำบากเป็นอย่างมากนะคะเงินหมุนเวียนในครอบครัวก็หมดไปและช่วงนี้น้ำเกาะเมืองก็เริ่มลดแล้วค่ะคนก็จะเอาของมีค่าไปขายนะคะเพื่อเป็นทุนมาค้าขายกันหลังน้ำลดก็หาที่ขายกันไม่ได้ค่ะร้านทองโรงรับจำนำก็ยังถูกน้ำท่วมไปด้วยนะคะ
มีอยู่ร้านหนึ่งนะครับแม้ว่าน้ำท่วมเนี่ยก็ยังสามารถช่วยประชาชนได้นะครับด้วยการรับจำนำทองแต่วิธีการนี้แหละครับแบบนี้นะฮะลำบากสักหน่อย
โอ้โหค่ะ
ที่ร้านทองแสงสุวรรณนะครับที่ตำบลหัวรออำเภอพระ อำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับใช้เชือกผูกถังแบบนี้ครับคุณผู้ชมหย่อนลงมาฮะแล้วก็ให้ลูกค้านะครับเอาทองหรือว่าเอาของมีค่าในใส่ถังแล้วก็ชักรอกขึ้นไปแบบนี้
หย่อน ค่ะ
อ่าแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักตีราคากันข้างบนแล้วก็ตะโกนมาบอกถ้าพอใจก็ก็ได้กัน
อ๋อค่ะ
ครับ
<laughs>
มาจำนำกันเยอะไหมคนอ่ะ ประจำเขาจะรู้ก็หนูนั่งแล้วตุ๊กมาเขาบอกไปร้านนี้เลย
ช่วง ไหมอาจารย์ ได้ ห้าน
ครับการรับจำนำทรัพย์สินและของมีค่าแบบนี้นะครับเป็นอีกวิธีหนึ่งที่แปลกแต่ก็เข้ากับสถานการณ์นะครับต่างกันเห็นเห็นสามารถจะช่วยเหลือประชาชนนะฮะที่กำลังเผชิญอุทกภัยครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นขณะนี้ได้ครับ
ขายอะไร ขายของ ลอยกระทงนะ
อ่า